สวัสดีครับ สวัสดีครับผม ผมตี Thundersuperbike นะครับ วันนี้นะครับพี่ตีจะพามารีวิวนะครับ Kawasaki Ninja สี่ร้อย นะครับ ปี สองพันสิบแปด คันนี้กันครับ แต่ก่อนที่เราจะมารีวิวนะครับ ตอนนี้เรากำลังอยู่ที่ร้าน Thundersuperbike พระราม ห้า จังหวัดนนทบุรีครับ ที่นี่นะครับคือศูนย์รวมรถบิ๊กไบค์มือสองคุณภาพดีและราคาถูกนะครับกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ คัน ร้านเราครับมีบริการหลังการขาย เรากล้ารับประกันตัวรถทั้งคัน หนึ่ง เดือนเต็ม เรามีบริการจัดไฟแนนซ์รถบิ๊กไบค์ทั่วประเทศนะครับ ที่สำคัญครับเรามีบริการขนส่งรถบิ๊กไบค์ทั่วประเทศด้วยเช่นกันนะครับ เอาละครับ เดี๋ยววันนี้พี่ตีก็จะพาไปรีวิวนะครับ Ninja สี่ร้อย คันนี้กันครับ รถคันนี้ครับเลขไมล์นะฮะวิ่งมา เจ็ดพันแปดร้อยหกสิบเก้า กิโลเมตรแท้นะครับ คันนี้นะได้แฮนด์แต่งปลอกแฮนด์แต่งด้วยนะครับ แต่ว่าประกับไฟฟ้ามือเบรกมือคลัตช์ยังเป็นของเดิมอยู่นะครับ กุญแจคันนี้เนี่ยให้มาครบถึง สอง ดอกนะครับ แผงคอบนล่างสวยมากครับท่านผู้ชมครับ เห็นไหมฮะ เหมือนรถใหม่เลยครับ นี่ครับ มือเบรกเดิมนะครับ ปั๊มเบรกบนเดิมนะครับ นี่มือเบรกไม่มีคดไม่มีงอเลยนะฮะ รถคันนี้เป็นสีเดิมโรงงานทั้งคันนะครับ สติกเกอร์ warning อยู่ครบ ฝาถังน้ำมันเนี่ยสวยใสครับ เหมือนใหม่ เบาะนั่งเดิมสวยนะครับ ไม่มีปาด ไม่มีขาด ไม่มีรูเลยนะฮะ แล้วก็นี่ครับ เบาะนั่งเดิมสวยครับ ไม่มีขาด ไม่มีรูเช่นกัน ในส่วนของด้านหน้าครับ คันนี้เป็นชิวหน้าแต่งนะครับ สติกเกอร์ลายคาร์บอนนะครับ มีอุกระจกด้านหน้าแต่งมาให้ด้วย โคมไฟหน้าเดิมสวยใสนะครับ ยางหน้าหลังเดิมติดรถครับ นี่คือ สี่พัน กิโลเมตรแท้นะครับ เป็นยางปี สองพันสิบแปด นะครับ ตรงปีเลย จานเบรกด้านหน้าครับ นี่ครับ เต็มๆครับ นี่คือ สี่พัน กิโลเมตรแท้ มาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส กระบอกโช้คล่างด้านหน้าสวย คาลิปเปอร์หน้าเดิมนะครับ ไม่มีรอยล้มรอยสไลด์ กาดหม้อน้ำแต่ง เอ็ม เอ ดี นะครับ นี่ฮะ คอท่อด้านหน้านะครับ สวยใส หน้าเครื่องแห้งสนิทเลยครับ นี่ครับ ระบบแฟริ่งนะครับ นี่ฮะ แนบสนิทชิดทุกจุด แข้งเครื่องฝั่งขวาครับ ไม่มีรอยนะครับ รอยล้มรอยสไลด์ไม่มี พักเท้าฝั่งขวาเซ็นเซอร์ไม่มีแตกหักนะครับ คันนี้ครับที่สำคัญมาพร้อมกับท่อแต่งทรง Akrapovic นะครับ อันนี้เป็นท่อก๊อปนะครับ ผมมาฟังเสียงกัน อ่า เป็นไงบ้างครับท่านผู้ชม สวิงอาร์มฝั่งขวาครับ ไม่มีรอยนะครับ สติกเกอร์ warning อยู่ครบ จานเบรกด้านหลังเต็มๆครับ มาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส นะครับ พร้อมคาลิปเปอร์หลังเดิมๆ ยางหลังครับผม นี่คือ สี่พัน กิโลเมตร เช่นกัน นี่คือยางเดิมติดรถนะครับ ท้ายสั้นแต่งสามารถพับเก็บได้ บั้นท้ายเดิมสวยนะครับท่านผู้ชมครับ ไม่มีบิดไม่มีเบี้ยวนะครับ ศูนย์ตรงแน่นอนครับคันนี้ สวิงอาร์มฝั่งซ้ายครับ ไม่มีรอยนะครับ โซ่สเตอร์เดิมๆครับ พักเท้าฝั่งซ้าย เซ็นเซอร์ไม่มีแตกหัก แข้งเครื่องฝั่งซ้ายครับ นี่ครับ ไม่มีรอยล้มเลยครับ ในส่วนของด้านหน้าครับ หน้าเครื่องนะครับ แห้งใสเลยนะครับ นี่คือ สี่พัน กิโลเมตรแท้แน่นอน แล้วเราการันตีครับ ไม่มีกรอไมล์ กระบอกโช้คล่างด้านหน้าสวยนะครับ ส่งด้านหน้าบ้างครับ นี่ครับผม รถคันนี้ครับพี่ตีนะครับให้ไปเลยครับสภาพนี้นะฮะอยู่ที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วเราคันนี้ครับเราเปิดราคาครับไว้อยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ สำหรับท่านใดครับที่สนใจนะครับสามารถที่จะแอดไลน์เข้ามาสอบถามกันได้เลยครับ เรามีที่ปรึกษาการขายคอยให้คำแนะนำทุกท่านอยู่นะฮะ สุดท้ายนี้ครับสำหรับท่านใดที่ชอบคลิปนี้พี่ตีขอฝากให้กดติดตามฝากกด Subscribe ให้กับช่อง Channel Thunderbike ของเราด้วยขอบพระคุณมากนะครับผมสวัสดีครับ